เข้ามาครับ ผมลูกโต้งเขาจะยืนทางอยู่แล้ว
ตอนนี้เรายังไม่เจอน้องนะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่เจอครับลูกโต้งยืนรออยู่เนี่ย คอยแล้วหมด ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ลุงโต้งฝากซื้อ KFC ไปให้น้องอาอายนะครับ เราขี่รถเข้ามาซื้อที่ปตท.กันนะครับ ยังไม่ได้เข้าบ้านลุงโต้งเลย
ทางร้านกลับบ้านค่ะ
เอากลับบ้านครับ เอาสุขใจครับ ตัว499เอ้ย449
ลูกค้ารับเป็นไก่กรอบไก่นุ่มหรือว่าผสมกันเลยค่ะ
เอาผสมครับ
เป็นไฟ upsize เลยไหมคะ
ไม่ครับ
ตัวเฟรนช์ฟรายเพิ่มอีก10 บาทสามารถเปลี่ยนเป็นทูน่าแล้วก็เป็นโคสลอมันบดได้ค่ะลูกค้า
ไม่ครับ
ลูกค้าสามารถแลกซื้อเป็นตัวโลบันหรือว่าเป็นทาร์ตไข่ได้ค่ะ
ไม่ครับ
เป็น449 บาทค่ะ
สแกนจ่ายครับ
ได้
อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
เปิดประตู นี่ได้แล้ว กลับบ้านไปหาลุงโต้งกัน กลับไปหาลุงโต้งกัน ลุงโต้งรออยู่บ้านนะครับ ครับเราถึงงานแล้วครับ เราจะเอาพิซซ่ากับ KFC ไปให้หลานน้อยอาอายหลังเวทีนะครับ นะครับ รอลุงโต้งครับลุงโต้ง ลุงโต้งคนรุมอยู่ครับลุงโต้งอยู่นู่น
ก็ขอเลยนะครับวันนี้ เวลาเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ หมดแล้วเวลาเยอะนะครับ
นี่เราจะเอาพิซซ่าไปให้อีหลาอาอายนะครับ
นี่มีพิซซ่า KFC ครับจากป้ามีนาครับ แล้วก็ของเยอะมากครับ ตอนนี้เราจะเอาเราก็ยกสิเนี่ยอันน้อยๆเนี่ย
ถามแล้วว่าหนักไหม
ไปทางไหนครับ
แตกตรงไหนครับ มาครับมา ครับโอ้ยคัดก่อนครับขาด โอ้ กองหนาดีกว่าวะ ไทยขึ้นดิเอามาสมุนมา ลูกสมุนลูกสมุนอะไรกันครับ กล่องเหนือก็เป็นน้อยๆครับ1 2 3 4 5ครับ5กล่องว่าของกินครับ อันนี้ลาพอกินแล้วลุงโตจัดการรับจบเลย
พี่หลากินบ่
อีลากินบ่ของหลันละ ถ้าไม่กินก็บอกลุงโต้งลุงโต้งรับจบให้นะ
บอกย่าได้ว่าห้ามจะเพิ่งให้อีหลากินข้าว
อยู่ไหนเนาะ
นู่นอยู่นู่น น่าจะอยู่นู่นนะ
ลุงโต้งขอแค่5 นาทีไม่เกิน10 นาทีครับรบกวนแม่มาร์ทนิดนึงครับ เพื่อแม่มาร์ทแต่งหน้า
ยังไงย่าอยู่นี่
โต้งขอเวลา แป๊บหนึ่งครับ นี่แม่ย่าแล้ว ย่าสวัสดีครับอีหลาอยู่บ่ครับ
ย่าสวัสดีครับ
แม่มาสวัสดีครับเอาอีหลาใครมาฮอด
เอ้า
อ้าว
อ้าว
แต่ว่ามาเอ้าผิดคิวแล้วอ่ะ เป็นยังไงบ้าง
เลียวมาก
โอ้เรียวมากเลย
เดี๋ยวมา
ขอแสดงความเสียใจกับช่องยูทูบเบอร์ต่างๆเลยนะครับ ผมเสียใจมากๆเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลุงโต้งกินเองก็ได้หอดใส่นอ ไปเฮาย่างไปหาหลาอยู่ไป
ลาดบ่
ย่างลัดเฮา
วัว
อันนี้ของเยอะเลยครับเลยรีบมานะฮะตอนนี้ก็ทุ่ม กว่าแล้วครับ
เอานั่งไงรถ ใครไม่รู้
ของหลายครับ
รถอยู่แต่น้องไม่ได้มาคันนี้
ก็เลย ของหลายนะครับ
ไม่น้องมากับ
2 ขีด 3 ขีดอ่ะ
สาย ป้าออย
ครับ อันนี้ของเยอะก็เลยรีบเข้ามาครับ ผมแต่ลูกโต้งเขาชี้ยืนทางเฉยแล้ว
ตอนนี้เรายังไม่เจอน้อง
ครับ ตอนนี้ยังไม่เจอครับลุงโต้งยืนรออยู่เนี่ย รอแล้วหมด ครับตอนนี้อยู่กับคุณย่าครับ
พี่เรารอไหมล่ะ เรายืนรอนี่เลย
ฮะ ยืนรอตรงนี้เลยเหรอ แล้วเราค่อยมาหรือเปล่า เราไปชักกระเยอะรอไหมล่ะ
เราไปตั้งกอง
ไปตั้งกอกับเครื่องเป่าดิไป
เราไม่
ย่า
เออย่าไอ้หนุ่ม
หนูสวยไหม
<laughs> สวยไหม
ย่าเท่า
รู้สวยไหมย่า
<laughs>
พี่ย่าเหรอทำไมหน้าเหมือนแพมเพิร์สอีก
นี่ย่าเหรอ เอ้าจานโย่เหรอมาก็นี่กูมือเรามามือนี้เราคือมาเหรอไปเอาของอาจารย์
นี่เป็นไง
แต่ขอเงินแน่ แม่งทองหาร้อยนึง
30,000
30,000เหรอ บรรยากาศ
ติดตลกอะไรครับ